นา
จ๋า
ผมเจ็บเอวมากเลย
มาพี่มันจะช่วยบีบไหมมา
นั่นนั่นนั่นน่ารักน่ารัก
เฮ้ย เฮ้ย
พี่นิดหน่อยมาหนูจะบีบให้มา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอาบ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 มาเดี๋ยวให้ปัดน้ำอยู่ตรงนี้
เข้าไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้ย
ไปไม่ได้ มามาพี่
เฮ้ยผมว่าวันนี้งวดนี้ผมน่าจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแน่เลยว่ะ ป้ามาผมปวดมากเลย
มา นิดหน่อยนะพี่
เออเออใช่ใช่ปวดปวดมากเลย
บีบเยอะยิ่งเจ็บ
อ๋อไม่ออก
ปวดมากเลย
โอเค
มากเลยอ่ะป้าขึ้นมานั่งป้าขึ้นมา
อืม จ้าจ้าจ้า
โอ้โหโอ้โห
อืม
โอ้ย
เอา
แม่
เบาๆสิ
ป้าแกล้งเปล่า
ไม่ได้แกล้งเลยกำลังจะโอ้โหพี่ พี่ร้องดังอย่างนี้เลยอะ
แกเอาเข็มไปจิ้มเขาอะ
อ่า
พี่มาแต่งเรื่องนะเนี่ย
โอเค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 มันไม่ช่วยเอาป้าป้าหน่อย
โอ้ยดี พี่เขาเป็นคนดีนะใจเขาไม่ได้ด่าเราอย่างนี้เลย
มาเกี่ยวอะไรกับต๋องเนี่ย
เอ้ย
ไม่โดนมากเลยพี่
น่ะเอาเข็มไปจิ้มเขาเยอะ
ป้ามาแกล้งผมหรือเปล่า
ไม่ได้แกล้งเลยยังไม่ได้บีบมากมายอะไรเลยทำไมพี่สะดุ้งอย่างนี้ล่ะ
ทำเขาเบาๆสิ
โอ้ย
ไม่ต้องมาถึง
เอาเอาเอา
ปากอย่างนี้
อ๋อ อ๋ออ๋อป้าช่วยช่วยนวดให้คุณหมอใช่ป่ะป้า
แตกแล้วนะ
เฮ้ยป้าเก่งจังเลยอ่ะ
ป้าหนักหน่อยหนักหน่อยป้าป้าไม่รู้มันไม่มันไม่เจ็บ
อ่ะพอหนักก็โอ้ยโอ้ยโอ้ย ต้องเห็นใจพี่นะทำอะไรอย่างนี้
ครับครับครับป้าหนักหน่อยมันไม่โดนเส้นเลย
อ่า
หนักอีกหนักอีก
เดี๋ยวดังขึ้นมาพี่โน่ก็คุยกับตำรวจ
ไม่ต้องไปเก่งสิ
ป้าหนักอีกมันไม่เจ็บเลย
บีบไปเลยไม่ต้องไป
ต้องคุยกับตำรวจให้
ป้
เก่ง
เต็มเลย
า ป้าเป็นแมวหรือย่องไม่รู้สึกเลย
คุณเป็นคนหรือเป็นอะไรอ่ะ
อ่ะจ้างหมอนวดตบปากหมอนวดเลย
โอ้ยเดี๋ยวตำรวจมาเยอะเลยพี่โน่บอก
เร็วๆป้า
มันจะมากันเยอะนะพระสงฆ์
นวดอย่าพูดป้า
ไม่พูดมาก็ได้
อ่านวดเลย
ปากอย่างนี้มาใช้เราไม่ได้นะตำรวจก็มองกันเนี่ย
เฮ้ยแอร์เปิดแอร์ร้อนมากเลย อ๋อเปิดแอร์กันนะ ปิดประตูเปิดแอร์แน่ ป้าเร็วๆ
อืม มึงไม่ต้องมาเรียกอย่างนี้นะเดี๋ยวพี่โน้ตก็มายิง
ชักเจ็บชัก ป้า
อ่าเดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวก็ตายโดยอัตโนมัติอ่ะ
ป้า ป้า ป้ากดเส้นชักผมมา
โอ้ยตายเรายังไม่ได้กดอะไรอย่างโอ้ยเพิ่งจับแค่นั้นแหละ
โอ้ยป้าเล่นเส้นชักเลยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยอย่างนี้เดี๋ยวก็ตาย
เอาเห็นยัง
โอ้ย
พาพูดกับเราอย่างนี้เราตายโดยอัตโนมัติ
โอ้ยหอบเลย ยิบ
แล้วมึงเดี๋ยว
ทุกคนชักจริงๆเมื่อกี้ โอ้ย
ไม่ได้บีบแรงอะไรอย่างนี้เลยนะมาพูดชัดเดี๋ยวพี่โนดก็มา
โอ้ย ป้า ป้าแกล้งว่ะ
ตำรวจมากันเยอะเลยนะถือปืนกันมาเลย
ป้า บีบแขนหน่อยบีบแขนหน่อย
บีบแล้วเดี๋ยวก็เจ็บอีก
อ่ะบีบแขนหน่อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก็ตายเลยอ่ะ
ป้าสรุปจะช่วยรักษาผมไหมเนี่ย
ชิบหายพอมันนวดเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาอย่าไปด่าเขาสิ
พี่โนดพี่ดนัยจะมากันหมดแล้ว
เอาเร็วกดเอวเจ็บเอวเร็ว
อืม
ทำดี
หนักๆหน่อย
อืม
ๆป้าจ๋าทำดีๆสิ
หนักๆหน่อย
มึงไม่ต้องมาเสียงเฮี้ยอย่างนี้นะ
ไม่ใช่ผมพูดเฉย
ป้าอย่าหยาบหนักๆหน่อย
เออเดี๋ยวพี่โนดจะมากันหมดแล้ว
ป้าหนักๆหน่อย
พระสงฆ์สั่งเลยนะมีอะไรโทรคุย
หนักๆหน่อยไม่ต้องให้พระมานวด หนักอีกหนักอีก
เดี๋ยวก็อ้อยอีก
เอาไม่โอ้ยละหนักอีก
พี่โหนดนะ
ป้าไม่ต้องมีโน้ตหนักอีก
เออพี่ศักนินถือปืนกันตลอดเลย
ป้าจับตูดผมทำไมผมไม่นวดอ่ะ
กูไม่ได้จับตูดมึงนะ
เมื่อกี้จับตูดนะ
เฮ้ย
ฮะ
นี่ได้ตายโดยอัตโนมัติ
โอ้โหให้นวดมาจับตูดผมเฉยเลยครับทุกคน
เฮ้ยกูไม่ได้จับเลยนะเดี๋ยวเหอะพระรู้เรื่องทุกอย่าง
กล้องบันทึกภาพไปป้าเร็ว
ในประเทศเลยนะเดี๋ยวเหอะ
ป้าเร็ว
ในประเทศเลยเหรอ
ถึงพี่โนดพี่ดนัยพี่ศักนินจะมากันละ
ป้าเร็วป้าเร็ว
เอาอย่าใช้ปะใช้มือทำ
ป้าเร็วเร็ว ป้าเร็ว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 
อืม
สองมือสิป้าจ๋า
หนัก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 
ไม่ต้องมาสอนกูเลยไอ้เฮีย
เอาเดี๋ยวตีปากเลย
ป้าอย่าหนักอย่าด่าป้าหนักหนักเร็ว
มาตีกูสิ พี่โนดจะยิงมึงนะ
ได้เสียมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ป้าเร็วเร็วที่เจ็บเอว
พี่โนดพี่ดนัยพี่ศักนินเดี๋ยวก็มากันเต็ม
ป้ากดแรงๆเจ็บเจ็บเอวเจ็บเอวหนักหนักเลยหนักหนักเลยป้า
มาแล้วมาแล้ว
หนักสุดแรงป้าเลย
พอกูเบากูเอ้ย ทำเหี้ยๆอย่างนี้พารู้นะ
หนักหนัก หนักหนัก
ไม่ต้องสอนกู
เอ๊ะเร็วเร็ว
พี่โนดพี่ดนัยเตรียมปืนกันมาเต็ม
นวดเร็วเร็วหนักหนักโอ้ยให้นวดให้ไม่ได้ตบ
ไปตีเขาทำไมอ่ะ
มึงไม่ต้องมาบงการกูได้ปากส้นตีน
ป้าหนักหนักเร็วเร็วผมเจ็บหลัง
เดี๋ยวตีปากเลย
แล้วมันใช้อะไรแล้วล่ะเดี๋ยวพี่โนดพี่ดนัยบอกจะมายิงกันน่ะ
อ่ะ ป้าเมื่อกี้ผมบอกผมเจ็บเอวแล้วป้าผมมามามาเดี๋ยวนวดให้ อ่าแล้วพอผมให้นวดป้าจะบ่นหาพระแสงทำไม
ตัวเองเป็นคนพูดเองนะ
แล้วมึงมาอยู่บ้านกูพระแสงอะไร
เร็วนวดเอวนวดเร็วเร็ว
เดี๋ยวคนมายิงโดยอัตโนมัติเลยนะ
เร็วเร็ว
พระสงฆ์แอบบอกกับเราหมดเลย
อย่าพูดมากเร็วเร็ว
พูดมากสิ พี่โนโทรมาบอกเลย
เดี๋ยวมาให้นวดเลยนะ
อ่าไม่ต้องนวด
ให้นวดอีกหนึ่ง
พี่โน่โทรตอนไหน
เร็วเร็วหนักๆป้าป้าหนักเลยหนักๆเลยผมเจ็บมากหนักๆเลยเอาหนักๆเลย
อีกมือมีก็ไม่ทำนะ
หนักๆ
มึงไม่ต้องบงการอะไรไอ้ปากส้นตีน
ถามเฉยๆ
เดี๋ยวบ้านกูจะมาจริงกันหมดเลยนะพระสงฆ์ทำพิธีให้เลย
ป้าเร็วหนักๆหนักๆหนักๆป้าหนักๆเลย
มือก็มีสองมือนะ
ตามที่พระสงฆ์พูดเลย
ป้าหนักๆอย่าพูดมากเออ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 ดีมาก
เอ อ
ไม่ต้องมาแหกเสียงกูนะ
อ้าวอะไร
เดี๋ยวมีคนมายิงโดยอัตโนมัติกันหมดเลยนะ
อะไรวะ เร็วเร็ว
พูดอย่างนี้เลย ภาพบัญชาการมาเลย
สองมือหนัก
มันใช้อะไรกูล่ะ
ๆให้ให้นวดไม่ให้ทุบ
เดี๋ยวพี่โนดมานะจะยิงมึงทันทีเลยพี่โนดพี่ดนัยพี่ศักนิน
นวดไปอย่าพูดมาก
พูดมาสิมึงไม่ใช่คนบ้านกูอ่ะ
หนักหนัก
เดี๋ยวมากันเต็มนะ
มือก็ทำ
หนักหนัก
มึงมาใช้อะไรกูล่ะ
เอาเมื่อกี้ผมเจ็บเอวป้าบอกว่าเดี๋ยวป้านวดให้อะ
เฮ้ยมึงเป็นคนบ้านกูเหรอเดี๋ยวก็มากันเต็มเลยยิงน่ะ
นวดเร็วๆ
ตัวเองพูดเองนะว่าจะว่าจะนวดให้เขา
เดี๋ยวเหอะยิงกันโดยอัตโนมัตินะ
เออบอกว่าจะนวดให้
อ่าเขาถ่ายกันอยู่เนี่ย
พอถึงเวลา
กูบอกแล้วกูจะนวดให้มึงโอ้โหไอ้สัตว์
ใช่ เอาเดี๋ยวตีปากเลย
มาสิ
เมื่อกี้หมา
พี่โนดจะแอบมายิงเดี๋ยวก็มากันเต็มที่
เมื่อกี้หมาไหนพูดนะว่าจะนวดให้
ป้า หนูได้ยินนะป้าบอกจะนวดให้คุณหมออ่ะ
เออเขาได้ยินทั้งบ้าน
แล้วมันเป็นใครเลยให้กูนวดให้เนี่ย
อ้าวก็คุณหมอไงเขานวด
เอาตัวเองเขาเรียกเขาเองอ่ะ
โอ้กูไม่ได้พูดเลยนะกูจะเสนอนวดอย่างเงี้ยนะ
ป้าจ๋าว่ามา มามานอนกับพี่มาเดี๋ยวจะนวดให้
เอ้ยมึงมึงบรรยากาศบาปนะ
เออ
อะไรนี่แป๊บเดียวลืม
เดี๋ยวเดี๋ยวพระ
เอาเร็วเร็วเร็ว
แล้วเหรอ
พระกระทืบนะ
หนักหนักเลย
ตายแล้ว
หนักหนัก
เฮ้ยเดี๋ยวพี่โนดมายิง
ให้หนักหนัก
มึงมาใช่แล้วกูเล่า
ก็มาเจ็บเอวไปแล้ว
เออแถวนี้เขาบอกจะเตรียมปืนยิงกันหมดแล้ว
ก็เขาเจ็บเอวก็นวดได้ไม่ได้เหรอ
เออท่านเดินเนี่ยหลักเออก็ถึงเตรียม
หนักหนักเร็ว
เตรียมปืนกันหมดแล้ว
ไปตีเขาทำไม
เดี๋ยวพี่โนดมาพี่ดนัยมา
ป้า ป้า
นักนัก
ผิดจรรยาบรรณแพทย์นะป้าทำอย่างนั้นน่ะ
นักนัก
มากระแทกเรานี่เจ๊
เอา
ตะเกียบ
เอาใช้มือทำอย่าใช้ปาก
มึงไงนะสักกระเบือเดี๋ยว
ป้านี่พูดมากบอกให้นวดหนักๆป้าก็ไม่นวด
ถูกยิงแล้วพี่โนดจะมากันหมดแล้ว
ป้านวดดิ
เออ
มึงเป็นใครละนวดดี
เขาเขาเดินอยู่ก็บอกเขาบอกเมื่อยเมื่อยเรียกบอกนอนสิพี่นอนสิเดี๋ยวหนูนวดให้พูดอยู่เมื่อกี้เนี้ย
นี่มึงปากจับทำเหี้ยอะไร
นวดเร็วสิ โอ้ย
มากระแทกเราอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่โนดพี่ดนัยพี่ศักนินมาหมด
ป้าอย่าหยิกให้นวดแล้ว
เออเฮ้ยถูกยิงแน่เลยนะ
นวดแบบนี้นี่ป้าจะนวดให้ดูโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ต้องเลยนอนไปสิ
โอ้ยอะ
เดี๋ยวก็ตายโดยอัตโนมัตินะ
อ่ะจะนวดให้ดู
ไม่ต้อง
นวดแบบนี้ นี่ไม่
กูเจ็บนะมึงนวดอย่างเงี้ยนะ
เอาก็นวดให้ดูไง
คนละนั่นกันเลยเดี๋ยวพระมา
อ่ะนวดแขน
พระที่วัดพูดกันหมดเลยนะ
นวดอย่าพูดมาก
คนมาตายจะแอบยิงคุณอะ
นวดเร็วอย่าพูดมาก
มึงเป็นใครมาใช้กูเนี่ย
อ่ะ
พี่โนดพูดอย่างนี้เลยนะ
ก็เมื่อกี้บอกว่าเดี๋ยวป้านวดให้มามานวดให้
เดี๋ยวก็แอบยิงกันหมดเลยนะ
อะไรวะพอนวดให้แล้วมาบ่น
พระสงฆ์สั่งการ
เดี๋ยวมาให้นวดเลยนะ
เอาไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
พี่อะ เดี๋ยวหยุดนะพี่โนดพี่ดนัยศักนินมาหมด
ป้าอย่าพูดมากตอนนวดอะพ่อกินปากมันแรง
พูดอยู่นั่นน่ะ อืม
ไปนอนดิ
อ่านอนอ่านวดต่อ
ไอสัตว์
เอาด่าอีก
เฮ้ย เดี๋ยวแถวนี้จะยิงโดยอัตโนมัติเลย
อ่ะ ป้านอนผมจะนวดให้ดูป้านอนลง
กูไม่นอนนะ
นวดให้ดูเนี่ยนวดไปเนี้ยนวดไปเนี้ยอ่ะได้ไหม
เดี๋ยวกูจะเอามีดเฉือนเลยนะ
อ่ะเอามาเฉือนเลยอ่ะเฉือน
ไอสัตว์
อ่ะ
อ่ะไปด่าเขาอีก
มึงนะพี่โนดพี่ดนัยพี่ศักนินมาหมด
นวดเดี๋ยวป้า
เดี๋ยวตีปากเลย
มึงนะไอ้เหี้ย
อะไรเนี่ย
พูดแต่ละคำกันนะพระรู้เรื่องทุกอย่าง
ป้ามานวดแล้ว
ตัวเองก็พูดไม่ดี
พระสั่งการหมดเลย
ป้า มานวดเร็ว
เดี๋ยวพี่โนดมาก็ยิงมึงทันทีเลย
อ่านวดเลยนวดเลยอย่าพูดมาก
มากันจริงๆพระจัดการน่ะ
กี่ได้กี่นาทีแล้วไปละ
นวดตรงไหน
เจ็ดนาทีค่ะ
เอวเอวเอว
มามา
โอ้โหป้านวดแรงมากเลย
โอ้ ย
โอ้ยนวดดีมากเลย
ไหนนะจับนิดจับหน่อยก็กระแทก
เหรอ
ควยตัวเอง
เอา <laughs> ป้าเป็นสาวเป็นนางพูดอย่างนั้นได้ไง
พระบัญชาการนะ เฮ้ยนานๆพูดทีเราไม่เคยพูดอย่าง
ป้าอย่าป้า
ป้า
นี้นะ
ป้าอย่าพูดหยาบดิ
โอ้นานๆพูดทีป้าไม่ไหวแล้วนะเนี่ย
นี่แหละพระโดนใจละ
เร็วเร็วเร็วนวดเร็ว
พี่โนดกำลังจะมาแล้ว
เร็วเร็วดินวดไป
กระแทกเราทำไมแล้ว
ตะกี้ตะกี้ตะกี้นวดเร็ว
เฮ้ย
เร็วนวดเลยนวดนวดเร็ว
มึงนะมึงตายแน่ๆเลยต่อไปเนี้ย
นวด อ่ะนวดเลยนวดเลย
เอานวดนวดเลยเอา เอาไปหยิกเขาอีก
กูนวดนะไอ้เหี้ย
ก็เห็นอยู่ว่าหยิก
นวดเลยนวดอย่าพูดมาก
พูดอย่างนี้นะก็กระแทก
อืม
เฮ้ย
เราทำไมล่ะ
ตะกี้
เดี๋ยวพี่โนพี่ดนัยพี่ศัก
ป้า
นวดนวดเร็วนวดเร็วนวดเลย
ดินมากันหรอก
ป้าป้าจะฆ่าคนป่วยนะอย่างนั้นน่ะ
เออ
ก็จะให้ตายไง
เป็นพยาบาลยังไงอะป้า
กระแทกเราไอ้เจ๊
อุ้ยมันไม่ใช่
เร็ว
ถูก
แล้ว
เร็วนวดเร็ว
นิดถูกนิดถูกหน่อย
พย
นวดเอวสิเจ็บเอว
สะบัดสะบัด
ป้า
เออเออ
พยาบาลก็ทำกันอย่างนั้นเหรอฟาดอย่างนั้นเลยเหรอป้า
เจ็บเอวนวดแล้วหน่อย
เสียงดังปั๊บเลยนะ
ป้านวดหน่อย
ไม่ต้องมาพูดมากนะ
ป้านวดหน่อยเจ็บเอว
โอ้ย
ก็แทกลงนี้ทำไมล่ะ
ตะกี้เจ็บเอวเร็วเร็ว
เอ้ยเดี๋ยวพี่โนบิดนัยศักนินมาโดย
นวดก่อนแค่นั้นพูดมา
โดยพระบังอาจเลยนะ
ป้าจ๋าก็ทำสิพูดอยู่นั่นน่ะ
มึงมาพูดอะไรๆนายสักกระเบือมาเตะ
เดี๋ยวตีปากเลย
เร็วนวดเอ
พี่โนดกูมาแล้วนะ
เร็วนวดเร็วโอ้ยอย่าหยิกไอ้นวด
กระแทกอะไรไปล่ะ
อะไรกันนะ
สัตว์
เร็ว
อืม
อืม
ศักดินรัตดาวัฒนาดนัยมากันหมดแล้ว เดี๋ยวโดนปืนแน่เลยโดนปืนแน่เลย
โดนเส้นโดนเส้น โดนเส้นอ่ะโดนเส้น
พระจัดการพระจัดการให้ตายโดยอัตโนมัติ
โดนเส้นเอาโดนเส้น
ก็นวดบีบธรรมดาเนี่ยโอ้โห ทำมือเรา
นวดดิ
อืม
อืมอืมอืม
ไอ้แม่เย็ด
อะไรอะไรอะไรนะ
มึงน่าตายแน่เลยนะตระกูลบ้านมึงก็มากันเต็มหมด
อะไร ให้นวดแล้ว
กระแทกตัวเรานะเจ๊
ได้ครบ ป้าพอ เอาน้ำ
พอแล้วใช่ไหมคะ